นี่แหละเขาถึงเรียกผีผลักไงไปเอาไปเนี่ยลุกช่วยกันต้องไปเลยเจ๊
ครับผมได้เลยครับ อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ขยับไม่ได้เนี่ยเฮ้ย
ผีแม่มันไม่รู้ตัวหรอกค่ะ
ผีอำ
จับมันไว้ค่ะ
เฮ้ย
นี่ไงคะคุณตำรวจจับได้ค่ะตำรวจ
จับจับ จับเลยครับ
อย่าทำแบบนี้
ต่อยไป
เฮ้ย
เม่งเองอ่ะจอย
ผิดคนค่ะคนนู้นค่ะ
อ้าวเฮ้ยคนนู้น
ขอโทษนะ
เฮ้ยเฮ้ยมาจับผมข้อหาอะไรครับเนี่ยฮะ มีหมายหรือเปล่าเนี่ยจับผมข้อหาอะไร
จะข้อหาอะไรก็ข้อหา ข้อหาอะไร
ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวฉันไงล่ะ
ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวผีไงล่ะ
ฮะว่าไงนะ
ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวอัญชลีไงแล้วบอกว่าหลักฐานอยู่ในห้องมันน่ะเพียบเลย
อ๋อข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวค่ะแล้วก็จะกระทำทางเพศ ทางเพศค่ะ มันตกใจหลักฐานอยู่ในห้องค่ะ
ตกลงคุยกับใครวะเนี่ย
คุยตำรวจเดี๋ยวค่ะ
อ้าวงั้นคุณคุมตัวต้องหาไปรถก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวผมไปสอบที่เกิดเหตุก่อน
ไป เฮ้ยจับผมได้ไงฮะเดี๋ยวผมสั่งเด้งคุณทั้งโรงพักเลยนะ
ใหญ่นะใหญ่นะ
โอ้
ยไอ้ยิ่งใหญ่
เดี๋ยวคุณช่วยพาผมไปดูจุดที่เกิดเหตุหน่อยนะครับ
จุดเกิดเหตุ
ครับผม
ที่ห้องนะคะ
ครับผม
แล้ว ห้อง อยู่ไหนอะ
ถามผมแล้วครับ
อ๋อไม่ได้ถามคุณ
มาเนี่ยมา
ทาง
นี้ทางนี้
ไปสิเขานำหน้าแล้วเห็นไหมน่ะทำไมไม่เห็นวะ ทางนี้เลยค่ะ
ไม่มีใครสนใจเม้งเลยไอ้จ้า โอ้ย
ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน ระวังระวัง
เป็นไงบ้างดีขึ้นยัง
ไม่เป็นไรแล้วล่ะบอย
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
เฮ้ย บอย นี่แขนบอยไปโดนอะไรมา
ก็ตอนสู้กับไอ้สองอะดิมีดหมอมันเข้าแขนขวาเลยเนี่ยแบบ เจ็บมากเลย
หมอ นี่ทายาหรือยังอะ
ยังไม่ทาเลยแต่ไม่เป็นไรแผลแค่นี้มันไกลหัวใจ ได้
เดี๋ยวคงหายอะเนาะ
แต่มันก็ ลึกสุดใจไปเลยนะที
นี่ โอ้ย
โอ้ย
เจ็บเหรอ
เจ็บดิ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวอาไปเอายามาทำแผลให้นะ
ได้รีบเลยนะ เจ็บมากเลยอะ
แม่ กระล่อนจริงๆในตัวนี้
ดูมันฟอร์มพี่ ดู
น่าเตะปากมาก
โอ้
โอ้โห มาเจ็บเลยโอ้โหเจ็บเลยนั่นมันสักพั่วหนึ่ง
โชคดีนะไม่โดนอัน โดนเราแทนเรา โอเคอะไม่เป็นไร โอ้โอ้โอ้
โทษทีโทษทีโทษที
ปวด
เจ็บมากไหมเนี่ย
เจ็บมากเจ็บมาก แล้วปวดแผลมันแบบ ตัวร้อนด้วยมันแบบคือแบบ
จริงเหรอ
เวียนหัวด้วย
หรือว่าจะเป็นบาดทะยัก
เหมือนเป็นไข้ด้วยอ่ะ
เป็นไข้เหรอ
ใช่
ทำไงดีอ่ะ
เป็นน่าจะเป็นไข้เธอไม่ดาดอ่ะ
ไข้เธอไม่ดาดไข้อะไรอันไม่เคยได้ยินอ่ะ
ไข้เธอไม่ดาดขาดเธอไม่ได้
ไม่นี่ไม่ใช่เรามันน้ำเน่านะ
แหมก็เห็นอยู่กับไอ้สองนั้นมุกน้ำเน่านี่ชอบจังก็เลยลองบ้าง
โอ้ยจริงๆเลย เอาจริงๆแล้วนะถ้าเกิดไม่ได้บอยอ่ะป่านนี้อันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ขอบคุณนะบอย
จริงๆไม่เป็นไรหรอก เราอะ
ใกล้เข้าใกล้นะ
ต้องขอบคุณอันมากกว่า ที่อันให้เราดูแลอันนี้เรามีความสุขมากเลยนะรู้ป่ะ
พี่ดูมันนี่พี่ดูมันดิผมอุตส่าห์ช่วยมันแท้ๆดูมันทำโกรธนี่ผมโกรธมากเลยนะเนี่ย
เหรอ
ครับ
โกรธในฐานะอะไร
ก็ ผมน้องพี่ผมก็ต้องโกรธดูมันทำกับคุณอันอย่างนั้นได้ยังไง ครับ โกรธเลยนี่โกรธแทนเลยนะพี่
นี่อัน นอนเยอะปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมมีขี้ตานะ
จริงเหรอสงสัยอันคงสลบไปนานอ่ะ
จริงๆเราก็อยากเป็นขี้ตาอันบ้างนะ
ทำไมอ่ะ
จะได้อยู่ในสายตาอันบ้างไง
อะไรนะ
จะได้อยู่ในสายตาอันบ้าง
เอาดินสอแทงเลยดีไหมพี่เอาไหม
แต่นี่ อันนี้ดีนะเนี่ยที่มันไกลหัวใจ
ทำไมอ่ะ
เพราะถ้าโดนหัวใจปุ๊บอันก็ตายไปด้วยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เพราะอันอยู่ในใจเราตลอดอยู่แล้วไง โชคดีที่ไกลหัวใจแล้วนะ
ตายใจหัวใจเลยแยะไปหมดเลย
เฮียหาคงมาช่วยงานออกแบบให้ละแล้ว
แป้ง อัน เธอทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ อันสงสัยว่าทำไมแป้งถึงมาทำงานที่นี่อ่ะ ที่นี่ผีดุจะตาย
ใครอยากทำงานที่นี่ใช่ไหม คนบ้าสองคนเนี่ยครับอันนี้ทุกวันนี้ใช้ตังค์มากค่าน้ำมนต์ที่วัดเนี่ยมากกว่าค่าน้ำมันที่มาทำงานเลยเนี่ยรู้ไหม
นางคุณจอย พาใครมาอีกอะเขาบอกว่าถ่ายรูปผีไปลงหนังสืออะแล้วก็เขาจะให้ตังค์ฉันด้วย แล้วพอฉันได้ตังค์มาฉันก็ไม่เอาไปไหนฉันก็เอาตังค์ไปทำบุญให้พวกเธอนี่ไง
นี่ไม่พอกับเพื่อนทรยศอย่างเธอหรอกนะ
ตั้งใจเย็นๆก่อนได้ไหมอะเรื่องมันก็นานมาแล้วอะที่สำคัญฉันก็ไม่ได้ชอบเขานะ
ถ้าพูดได้ เธอไม่ได้ถูกทิ้งนี่
ระเบิดทำงานแล้วค่ะ
เฮ้ย
ฟ้าตายแล้ว
เฮ้ยพี่ใหญ่เร็วดิเข้ามาแล้ว
ใหญ่
โอ้ย
เร็วค่ะระเบิดทำงานแล้วค่ะ